สบายดีทุกคนนะี่เดี๋ยวโอ้โหสบายดียามบายน,นี้อยู่ที่สานามบิสนสกลวัดไตเนาะมาเห็นฟ้าแจ้งๆนี่เลยจะเก็บบรรยากาศให้ทุกท่านในเบิ่งได้ชม <c oughs> เดี๋ยวเราเส้นทางแคมของเบิง่งเส้นทางแคมของให้ทุกคนได้เบิง่งนันนี้เขาเก็บอยู่สานามบิสนสกลวัดไตเขตจอดรถอันนี้ร้นี้จะเป็นตึกอาคาร ทักทายท่านผู้ชมงามเอ่อเที่ยงของวันนี้เนาะวันชีส่งเดือนห้าสองพันสองห้ายูฝ้าบ่วงนี้ตัวทางหน้าเอานี่เป็นบอจอดรถพลังงานสนามบินทุกท่าน ส่วนบุกรุรถทั่วไปเนาะจะมาจอดอยู่ส่วนพวงน,นี้มนส่วนตัวนี้เนาะจะมีสองข้อให้เข้าพักเข้าฝากรถเนาะมีทั้งตัวภายในแล้วก็มีตัวภายนอกตัวนี้จะเป็นภายนอกตัวนี้ตัวภายในจะอยู่ส่วนเบื้องน,นั้นนะถ้าท่านใดมาเคยน่าจะรู้นะขจ้าซ้อมเหมือนกู้ภัยอยู่น่นตึกข่ายการบินเนขเจ้าซ้อมับเพง เจ้าหน้าที่ตบเพิ่มาึ้นมาสม้มอ,อากาศวันนี้แจ้งดีบู้ว่าตัวแรงมาฝนสิตกหรือบอ่ตึกตัวนี้แล้วละนะ่ะตึกตำนักง,งานตำรวจสถานที่ราชการนี้ไปกลมตำรวจเกี่ยวกับด่านสกนุลสนามบินตม เบืองานธนาคารเดนกับฮงแฮมดเดนฮองแฮมเอฟที่ฟัดไตเอฟพอสรวยได้จะาของคนกิจการต่อเดี๋ยวเราเข้าข้ามไปทั้งถึงเข้าไปเ้มของให้ทุกท่านได้บุงอันนี้เรามาส่งแข็ <c oughs> เรา,า <c oughs> เลยเก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้บุงได้สมในวันนี้ครับตอนนี้ประมาณสิบสองโมงัง ปันจาเกิดไปนี่ตัวนี้นยังรอไฟเขียวเขียวแล้วเึงท่านรองคน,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 นเอาน้่มาโซยนี่แบบวดึกขึ้นเนมืองทานเห็นเหรเห็นเ <c ười> จงนีงก็มาขิ้นบังอยู่แล้ว đây sư bay thân một Đúng rồi, sẽ cho đi bắn Chụp, ลบสะเซทางเทปของแม่นำวเอเป็นลงกันิงนายาทางเจยยินทุกคนใอเปข,ของเบอนเลยนฟังไทยวันนี้ขลือหาเอเจาทาสี่แล้วเ้ตัวนี้เนาะ ไปเดียวเลยฝนงามเลยทุกคนเนาะเด็ดโต๊ใส่แล้งงามเพิ่นเห็นแล้วมีไฟแสงสีแห้งสีงามอีกเนาะยอมมาถ่ายให้ทุกท่านได้เบิ่งในหลังจากที่เพิ่นเห็นแล้วเนาะกำแพงแห้งงามอ๋เย็นดีทุกคนเบื่อเป็นลงเลย ป็นนีนก็อยู่ที่นคะออรราชสีม์วันนี้ตะแลงมาเพราะว่าฝนติดตกหรือเปล่าเนาะรอท่านาบึงตะแลงเราจะไปถ่ายใส่อันนี้เขาทักขายยามใบทุกคนได้บ้างเข้าขีวว่านองปะไหนนี่เนาะซอดออกทางนั้นสันเงเกต บ้านเขียนนี้เนาะงามเชียงงามาบจะเป็นยังไงนะในทางดีแล้วแต่ก่อนใหาเป็นนั้นเลยเป็นนั้นอ่ะทางแกงแบบมันพูดอย่างดีนะตอนนี้เพี็นทางดีแล้วเวขียนปัตไถต้นใส่ดอกภายในเหมือนหูงามอันนี้เนาะอันนี้สอดใส่สตลาดโพได้ไหม ไปมีเงินไหมหลัง,งนี้นี่เป็นมั่งผมนีมั่งนี่มีเงินหลังน้ีสงึงเล้วหลังบางหลังก็ยังกำลังเห็นบางหลังก็ง่ายนี่ไปบนคนอื่นเนาะบางหลังก็ขายเดียวแต่น่ะผู้ที่เป็นจะใสิบางคนก็มีธุรกิจคนอื่นแล้วก็ขายไปประมาณน,นี้เออบรรยากาศดีไปเข้เามาไปดิ ไป็นบกาศบานๆสิเาเจ้าเห็ดเบี้ยบอยู่แถวแงมที่นี่ดูเขาเห็นเงินไม่เห็นนะที่เขามักท่ิงแบบเออมันเขาเคยอยู่แบบเหมือนหลังแนวนี้นะแต่มันก็เห็นให้เขาวันมันเป็นภาพที่ดีไหมอย่ระมาณนี้ไปเบิ่งแล้วมันซิวซิวตาแบบได้แบบนี้ เราก็อยู่แบบนี้แหละทุกคนเห็นไหมเขาเขามาก็ะพุม่มเจนดี้ด้วยแบบมันนานดีนะจบไปยังไงนี่เขาเนี่ย,ยจะบดไร้ดิจะบดได้หรอ ใครเขาไปกินยโอ้ต้นคนูนยังน,นั่นอยู่ไหยง,งามจัย ด้านหลังของรงแรมตัวที่ตั้งอยู่แถวขอบตัวนี้ได้ประมาณนี้ด้าหลังแต่ตัวนี้ด้านหลังของแรมตัวนี้จะประมาณนี้เขาเบิ่งจากทั้งหลังสูงอยู่รงแรมตัวนี้เนาะลายท่านเพิ่นถามว่าจากซันจากซันเขายังพู้รายละเอียดของอานโครงการเพิ่นได้ดึกซึ้งเพาะนั้นก็เบิ่งดยตาเปล่าเขานี่เลยทุกคนามันเอาก็ไม่ได้แบบเออไปเจาะข้อมูลเพิ่นนั่นไปตอนนั้นนั่นนะบางท่านบางเพิ่น เฮ็ดวันนั้นโปรเจกต์ขึ้นมาเปิดเผยตัวทางหน้านอื่นแม่นเนาะบางหลังก็จะมีมแบบนั้นแต่ที่เพิ่อนโบได้ใส่ตัวนั้นเอาไปเลยรู้ว่าจักสัพเขาเนี่นะเขาพอมีไปได้ผมโอเเ้แคบเพิ่งพอมีไปห่มทั้งหน้าเลยตึกทาร่าของแคบ ทางเป็นตรงเลยที่พม่ประชาชนยู่เก็เนีเยเล้งบ้านอนข้าเจ้าอยู่เก็เน,นี่ กเจะมาขายนี่เลยอคนจีนรถปลรายบันไดเนาะถนน,นสะพานบุมเรียวนี่อันนี้เป็นโบสถ์อันนี้สีส้มๆ,ๆเป็นโบสถ์ของศาสนาคิดผมจะจะเอืนโบสถ์นะครับนะพระพุทธสาวพุสาวนักเรียน งแฮมทางหน้านี่ก็เลี้ยวไหลบุษินเลยมาอัปเดตดูวันนี้ตอนสวยเนาะมาได้อัปเดตดนแล้วดิบนเขียนยกอยูน่นะโอ้รถเขาเจ้ากำลังเทปูนีโอ้รถเขียนเต็มเลย,ยเขาเจ้าเทปูนเราเนาะว้ารถติดว่ะ เดียด n h a เ การมาติดคดตุ่มรกุดูรลนักสังเชียมเลยตุจจรถยุด,ดีเลยเข้ามาในรถหล,หลเลยติดๆบ่่ันติดวางยี่ติดนะไรเนย

ยังยังจนต้นสวยตน้นายทุกคน Điện này dương chân อย่ไปข,อขอ้ขอฟ้องแต่มันก็ติดกิจการมั้งแหละตรงน,น,นีนติดกับไปบ่ได้ทางในนี่เป็นหานเข้าไปไหนคนวันนี้รเาราบ่ได้มาถ่ายจนเติบแล้วเดี๋ยวมาเอาหลอ,อเดเบรคบึงบ้านานะจะมาตอนหัวค่ำนะหัวเร่งผู้สา่งยัง นี่ก็คือกนนารหานค้าเชื่อมต่อ้านเรียนฮาร์ดานค้าหนขายของคนจริง ที่้นสวยทุกคนในบรรยากาศภาพงามดีเนาะก,การให้ทุกท่านได้ชมใน,ม,นมุมนี้จะประมาณนี้้็ทุกคนนะใครท่านที่เขา้าติดตามสมน่ะกดไลคในคลิปทันไปทุกคนสวัสดี